สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม ขอให้ทุกเช้าเป็นวันที่ดีของทุกๆคน แล้วก็ของตัวผมเองด้วยนะครับ เช้านี้ก็เก็บผักตำลึงกับกะเพรา ใส่ต้มมาม่าเหมือนเดิมจ้ะ กะเพราก็กำลังแตกดีครับทุกคน กะเพราแดง กะเพราขาว นี่เป็นกะเพราแดง เด็ดยอด เก็บผักตำลึงด้วย ต้มมาม่าครับตอนเช้า วันนี้ทานมาม่าตอนเช้าๆ ไม่ได้ประหยัดนะทุกคน แต่ว่าไม่มีเวลา อะไรที่กินได้ง่ายๆ สบายๆ กินไปก่อนนะครับเนาะ เพื่อความอยู่รอดของวันนี้ไปก่อน เช้านี้ไปก่อน วันนี้อากาศในไต้หวันตอนเช้าๆ อากาศดีมากครับผม อากาศเย็นแล้วครับ จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับทุกคน จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ก็เป็นภายในเดือนนี้เดือนหน้านี่แหละครับ หนาวน่าจะมาแล้วแหละทุกคน หนาวกว่าบ้านเราทุกคน หนาวกว่าบ้านเราเยอะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน ล้างดีๆ ครับ ผักไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรครับทุกคน ผักไม่ได้ฉีดยา แต่เขาบอกว่า ตื่นเช้ามา ให้กินผักเยอะๆ นะครับผม กินผักตอนเช้าๆ เยอะมันจะล้าง เขาบอกว่ามันจะล้างไขมันในเส้นเลือดได้ดี เขาว่างั้น กินกับอะไรก็ได้ผัก มันก็มีกระเจี๊ยบด้วยนะเนี่ย เจี๊ยบสามลูก หายร้อนแล้วมั้งเนี่ย จะใส่ผักลงไปได้ไหม <laughs> โอ้ แต่ยังร้อนระอุอยู่ครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ เป็นเวลา 6 โมงหน่อยๆ ครับผมทุกคน ผมจะตื่นประมาณนี้ทุกเช้าครับ ตื่นประมาณนี้ทุกเช้า นี่ครับทุกคน มีกระเจี๊ยบด้วย ไม่ได้ปรุงอะไรนะครับเนี่ย กินแบบไม่ต้องปรุง นี่ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันทำงานนะครับผม อุปสรรคใดๆ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ อดทนสู้ๆ ครับผม เพราะว่าอุปสรรคมีไว้ให้เราพุ่งชนนะครับ สู้กันครับผม นี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย กะเพราก็เยอะเนี่ย <laughs> พ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้มาให้กำลังใจทุกคน แล้วก็ทานข้าวเช้า ถ้าไม่มีข้าวก็ทานอะไรก็ได้ ขอให้รองท้องไว้ก่อน แล้วเราจะมีแรงสู้ต่อนะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ